สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ในคอนโดมิเนียมนะครับ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยหลายครอบครัวก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆในบ้านนะครับ เช่นหมาแมวนกหนูนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการเลี้ยงเนี่ยที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้เนี่ยพอพิจารณาถึงสภาพของที่อยู่อาศัยคอนโดมิเนียมเนี่ยที่จะต้อง มีทรัพย์ส่วนกลางแล้วก็คอนโดมิเนียมเนี่ยก็เราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นห้องพักนะครับ ทั้งนี้หลายคนสงสัยว่าสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ไหม โดยประเด็นนะครับก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องหลายๆประเด็นนะครับ ได้แก่ ประเด็นแรก การห้ามเลี้ยงสัตว์ในคอนโดมิเนียมเนี่ยอาศัยอำนาจจากกฎหมายใด การห้ามเลี้ยงสัตว์ในกฎในคอนโดเนี่ยมันไม่มีกฎหมายที่ห้ามไว้โดยตรงครับ เพียงแต่ว่าข้อบังคับเนี่ยซึ่งมาในรูปของข้อบังคับนิติบุคคลคอนโดมิเนียม จะเป็นข้อบังคับที่ได้รับการรับรองตามกฎหมายก็คือได้รับการรับรองโดยพระราชบัญญัติอาคารชุด พศสองห้าสองสอง มาตรา สามสิบสอง นะครับ ที่ วางหลักในเรื่องของข้อบังคับนิติบุคคลไว้นะครับ โดยข้อบังคับนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยก็จะมีรายละเอียดอยู่เก้าข้อ นะครับ โดยรายละเอียดข้อแรกก็จะเป็น ชื่อนิติบุคคลอาคารชุด ซึ่งจะต้องมีคำว่านิติบุคคลอาคารชุดไว้ด้วย แล้วก็จะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ตั้งสำนักงานที่จะต้องอยู่ในพื้นที่อาคารชุดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายของนิติบุคคลที่เจ้าของรวมเนี่ยจะต้องชำระล่วงหน้า การจัดการทรัพย์ส่วนกลาง การใช้ทรัพย์ส่วนบุคคลและทรัพย์ส่วนกลาง อัตราที่เจ้าของร่วมแต่ละห้องชุดมีกรรมสิทธิ์ตามที่ขอจดทะเบียน อัตราส่วนค่าใช้จ่ายร่วมกันของเจ้าของร่วมตามมาตรา สิบแปด หรือที่เรารู้กันในนามว่าค่าส่วนกลางนะครับ แล้วก็ข้อความอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่ง การเปลี่ยนแปลงข้อบังคับเนี่ยสามารถทำได้โดยมติของที่ประชุมใหญ่เจ้าของร่วมนะครับ ก็คือ ที่ประชุมลูกบ้านนั่นเอง โดยเมื่อลงมติแล้วเนี่ยก็จะต้องนำข้อบังคับใหม่ไปจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ใน สามสิบ วันนับแต่ลงมตินะครับ เมื่อข้อบังคับนิติบุคคล ข้อบังคับนิติบุคคลอาคารชุด ข้อไหนเนี่ยที่จดทะเบียนแล้วก็จะบังคับใช้ได้ตามกฎหมาย นอกจากนี้เนี่ยนิติบุคคลอาคารชุดก็จะมีอำนาจตามมาตรา สามสิบสาม ในการจัดการ และดูแลรักษาส่วนกลาง และให้มีอำนาจกระทำการใดๆเพื่อประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ตามมติของเจ้าของร่วมใต้บังคับของพระราชบัญญัตินี้นะครับ ดังนั้น ข้อบังคับของนิติบุคคลคอนโดมิเนียมที่ห้ามเลี้ยงสัตว์หรือระบุให้เลี้ยงสัตว์ได้เนี่ย ถ้าจดทะเบียนแล้วก็จะบังคับใช้ได้ตามกฎหมายนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีการระบุข้อห้ามเลี้ยงสัตว์เนี่ยให้ถือว่าไม่ฝ่าฝืนระเบียบนะครับ ในส่วนของการเลี้ยงสัตว์ในประเด็นต่อมานะครับ การเลี้ยงสัตว์ในคอนโดมิเนียมเนี่ยถูกดำเนินคดีแพ่งและอาญาได้ไหม อันนี้เราจะพูดในส่วนคดีแพ่งก่อนนะครับ คดีแพ่งเนี่ยเนื่องจากการเลี้ยงสัตว์ในคอนโดมิเนียมเนี่ยขึ้นกับข้อบังคับนิติบุคคลอาคารชุด ดังนั้นเราก็จะต้องดูก่อนว่า นิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยมีการระบุข้อห้ามเลี้ยงสัตว์ไว้ไหม ถ้ามีการระบุข้อห้ามชัดเจนและมีการกำหนดเบี้ยปรับเนี่ยทางนิติบุคคลก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งกับลูกบ้านรายนั้นได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นแล้วก็คือ นิติบุคคลคอนโดมิเนียมเนี่ยฟ้องร้องลูกบ้านที่นำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในอาคารชุด และลูกบ้านเนี่ย เป็นฝ่ายแพ้คดีต้องชำระเงิน แก่นิติบุคคลคอนโดมิเนียมเนี่ยหลักแสนบาทตามคำพิพากษาพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละห้าต่อปีนับแต่วันฟ้อง นอกจากนี้ ยังต้องมีการชำระบำรุงและค่าบำรุงรักษาส่วนกลางกับนิติบุคคลคอนโดด้วย นอกจากนี้นะครับหากสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงในคอนโดมิเนียมได้ไปก่อความเสียหายแก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเสียหายแก่ชีวิตร่างกายทรัพย์สินหรืออนามัยเนี่ย เจ้าของสัตว์เลี้ยงก็จะต้องรับผิดในมูลละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สามสาม ครับ ในส่วนของคดีอาญานะครับ ไม่มีการระบุฐานความผิดเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่คอนโดมิเนียมตามประมวลกฎหมายอาญารวมถึงพระราชบัญญัติอาคารชุดแต่อย่างใดนะครับ ก็คือไม่มีการบัญญัติไว้ชัดเจนนั่นเอง เพียงแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปก่อความเสียหายแก่ผู้อื่น ถ้าเป็นกรณีประมาทก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย หากเป็นกรณีที่เจ้าของเนี่ยเป็นผู้ควบคุมสัตว์แล้วปล่อยปละละเลยให้ไปแบบว่าให้ไปอยู่ตัวเดียวในประการที่แบบว่าทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์เนี่ย เจ้าของสัตว์ก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดเจ็ดด้วยครับ ก็คือเรียกง่ายๆก็คือในส่วนของอาญาเนี่ยไม่มีกฎหมายที่ห้ามไว้ชัดเจน ฉะนั้นการเลี้ยงไม่ผิดอาญา แต่ถ้าสมมุติว่าสัตว์ของท่านไปทำอันตรายหรือว่าไปกัดไปอะไรเนี่ย ก็คือจะมีความผิดทางอาญาได้ครับ สรุปก็คือการเลี้ยงสัตว์ในคอนโดมิเนียมเนี่ยสามารถทำได้ถ้ามีข้อบังคับระบุไว้หรือว่าไม่ได้ห้ามโดยชัดแจ้งนะครับ หากมีการระบุข้อห้ามในข้อบังคับและฝ่าฝืนเนี่ยทางนิติบุคคลก็ฟ้องร้องดำเนินคดีได้ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงถ้าก่อความเสียหายเนี่ยเจ้าของก็จะต้องรับผิดทางแพ่งและอาญาด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ